สำหรับคำถามประจำรายวันในวันนี้นี่ครับเขาถามว่าตัวละครใดที่ผู้เล่นนำมาเล่นมากที่สุดในปีที่ผ่านมาของ Free Fire นั่นเอง
อะไรอีกโอ้อันนี้อะไรนะมาปาร์ตี้ยังไม่เริ่ม
แบบฟรีๆถาวรได้กันแบบยกเซิร์ฟเลยนะครับค่อนข้างที่จะโคตรเท่เลยของสายฟรีโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทุกคน เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาวหน้า Free Fire ที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมรับช่อง 1998 Za ยเคมาดัฟเกอร์กับพี่แนคนเดียวเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการสอนตอบคำถามนะครับเฉลิมฉลองครบรอบ4ปีนะครับรวมไปถึงนะครับมีน้องๆหลายคนมีข้อสงสัยถามกันเข้ามาค่อนข้างที่เยอะเกี่ยวกับกิจกรรมหมัดไฟนั่นเองนะครับว่าหมัดไฟเนี่ยแจกฟรีจริงๆหรือเปล่าครับพี่ในคลิปนี้นะครับพี่บอกเลยว่ามีคำตอบอย่างแน่นอนนะครับและคำตอบนี้เป็นคำตอบอย่างแน่ชัดนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับที่ใครอยากรู้ข่าวสารแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วคนไหนนะครับที่เข้ามาดูครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่นั่นเองนะครับผมเนาะเอาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรม 4 ปีฟรี Fire นั่นเองนะครับผมแน่นอนเมื่อเราเข้ามาทุกๆวันนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการ login รับของรางวัลนะครับในส่วนนี้นั่นเองกดเปิดไปครับทุกคนนี่เราก็จะได้ในส่วนของกล่องลึกลับหรือว่ากล่องปริศนานั่นเองกดรับไปครับกดเปิดครับทุกคนในวันนี้พี่ก็ได้มาในส่วนของชิ้นส่วนของทรงจำสีทองนั่นเองนะครับทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ของเรานะครับก็ในส่วนแรกก่อนเลยนะครับก็จะสอนตอบในส่วนของคำถามปาร์ตี้ครบรอบนั่นเองนะครับเพื่อรับในส่วนของ skin รถบิ๊กฟุตแบบฟรีๆและที่สำคัญนะครับพี่จะมาสอนตอบทุกๆวันเลยนะครับถ้าใครอยากให้พี่สอนตอบแบบทุกๆวันอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าพี่สอนตอบหน่อยนะครับเนาะหรือว่าถ้าไม่อยากให้พี่ทำอีกก็บอกได้นะครับผมเนาะนี่ถ้าตอบครบ5คำถามนะครับผมแบบถูกหมดจะได้รับในส่วนของ skin รถบิ๊กฟุตคันนี้กันไปแบบฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับผมมาสำหรับคำถามประจำรายวันในวันนี้นะครับเขาถามว่าตัวละครใดที่ผู้เล่นนำมาเล่นมากที่สุดในปีที่ผ่านมาของ Free Fire นั่นเองนะครับในส่วนของ3ปีที่ผ่านมาของ Free Fire นะครับผมเนาะตัวละครไหนที่เล่นมากที่สุด1 เอร็อกนะครับ2ก้านะครับ3แอนดู4ไฮยาโตะนะครับผมในส่วนนี้นะครับคำตอบก็คือเอร็อกนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าพี่ก็ใช้นะครับในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันวิ่งไวด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดอย่างที่น้องๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะเลือกนะครับในส่วนของวันนี้คือคำตอบคือเอร็อกนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่นำมาเล่นมากที่สุดในปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมมากดยืนยันไปเลยนะครับเนาะกดยืนยันไปนี่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้รับในส่วนของตาร่าสังหารมาแล้วก็นี่เห็นไหมสามารถกดรับได้เลยนะครับถ้าเราตอบถูกเนี่ยเห็นไหม1ครั้ง2ครั้ง3ข้อ4ข้อ5ข้อนั่นเองนะครับ ครบ 5 ข้อรับไปเลยนั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ก็เขาบอกว่าวันนี้ตอบคำถามถูกต้องพรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาตอบใหม่อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ใครดูพี่ตลอดนะครับรับรองว่าตอบไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับผมเนาะอันนี้ก็จบไปในส่วนของวิธีการตอบคำถามนั่นเองนะครับเพื่อรับในส่วนของ skin รถบิ๊กฟุตนะครับผมในส่วนต่อไปนะครับสำหรับหมัดไฟที่มีข่าวกันเข้ามาค่อนข้างที่เยอะไม่ว่าจะจากช่องไหนนะครับผมก็เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นหมัดไฟได้ฟรีอย่างงู้นอย่างนี้หมัดไฟเป็นสายเติมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับในวันนี้มีคำตอบอย่างแน่ชัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับก่อนอื่นนะครับพี่ต้องขออนุญาตนะครับในส่วนของวิดีโอจากทาง gm artto นะครับผมพี่ก็ได้เห็นประมาณลงเมื่อช่วงประมาณ18 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่แท้จริงอย่างแน่นอนเลยนะครับน้องๆก็จะได้ฟังจากปากเขาเองเลยนะโอเคเดี๋ยวเราดูวิดีโอกันเลยนะครับว่ากิจกรรมหมัดไฟเนี่ยเป็นของฟรีหรือว่าสายเติมนั่นเองนะครับผมเนาะ
กิจกรรมอะไรอีกโอ้อันนี้อะไรนะหมัดปาร์ตี้ยังไม่เริ่มหมัดปาร์ตี้ยังไม่มานะครับอันนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับใครที่ไปหลงเชื่อสตรีมเมอร์บางคนที่เขาแบบว่าเอ้ยอยากเด่นอยากดังนะครับอยากหลอกคนดูเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ย GM แจกนู่นฟรี GM แจกนี่ฟรีอย่าไปเชื่อนะครับอยากรู้ว่าแจกฟรีไม่แจกฟรีดูที่เพจ Garena Free Fire แล้วก็เพจพี่เท่านั้นนะครับ
นี่เลยนะครับสรุปได้แล้วนะครับผมในส่วนของกิจกรรม Music Party นะครับผมหรือว่าหมัดไฟตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าทาง gm artto นะครับได้แจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ใช่กิจกรรมของสายฟรีอย่างแน่นอนนะครับในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมของสายเติมนะครับผมน้องก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับผมลองไปเช็คข้อมูลจากทางหลายๆช่องทางก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Garena Free Fire ในส่วนของแฟนเพจนะครับหรือว่าในส่วนของช่อง gm artto เลยก็ได้นะครับแล้วก็ช่องของพี่เนี่ยพี่ก็จะลงข้อมูลอย่างแท้จริงแน่นอนนะครับรับรองว่าสบายใจได้นะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้เลยในส่วนของกิจกรรม Music Party จบไปนะครับก็เป็นในส่วนของกิจกรรมของสายเติมนั่นเองนะครับแต่ยังไม่ได้เข้ามานะครับผมเนาะเดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ากิจกรรมสายเติมตัวนี้จะใช้เพชรเยอะขนาดไหนหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันบ้างนะครับชื่อกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมนี่ชื่อว่าเกี่ยวกับร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมนี่กลับมาอีกครั้งนะครับรับสิทธิพิเศษดูซิว่าวันนี้พี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมมากดไปครับจังหวะนี้นะโมนะโมน้ำเมียงครับกดหยุดครับเย็ดเค 70% โหเอาเรื่องว่ะเย็ดเคโอเคประมาณนี้เลยนะครับน้องๆได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับในส่วนตัวของพี่เนี่ยได้แค่ 70% ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็ร้านค้าเนี่ยมีระยะเวลาประมาณ7วันเท่านั้นนะครับของในร้านค้าก็จะประมาณนี้เลยมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะซื้อกันไปนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งที่อย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับที่ต้องการซื้อมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของ Evolution นะครับผมนี่ตันสุดได้แค่10ใบนะครับ180เพชรครับโอเคคุ้มอยู่นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ Evolution ไอ้บัตร Diamond Royal นะครับหูลดราคาจากปกตินี่เหลือ 180 เพชรนะครับจากปกติ 60 เพชรลดเหลือ 18 เพชรเลยนะครับตัวสุ่ม skin ปืนนะครับผมนี่เหมือนเดิม 180 เพชรนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับทุกคนนี้เห็นไหมบัตรสร้างห้องก็สามารถซื้อได้นะครับจำกัดในแค่5ใบเท่านั้นนะครับผมมา150 เพชรนะครับประมาณนี้เลยนะครับเมื่อน้องๆใช้เพชรครบนะครับในส่วนของ500 เพชรตัวนี้จะสามารถซื้อเซตในส่วนของเซตเรดแรปเปอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่สมมติว่าน้องๆขึ้นมาเป็นตัวผู้หญิงแบบนี้สามารถกดสลับได้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องซื้อใหม่นะครับผมนี่ซื้อใหม่คือยังไงครับพี่อาจจะงงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยว่า ซื้อให้ครบราคาที่กำหนดก็คือ500เพชรเหมือนเดิมนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่จะซื้อเก็บไว้นะครับผมในส่วนของบัตรต่างๆนานาเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ คุ้มกว่าที่เราไปสุ่มนั่นเองนะครับผมพี่ก็แนะนำประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่โอเคพี่ก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับนี่แล้วก็ดูในสิ่งของที่เราอยากได้เพิ่มเติมสามารถซื้อได้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็มีแค่นี้เองไม่มี EVO นะครับผมในส่วนของตู้นี้นะน่าเสียดายจังนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสามารถซื้อแลกซื้อได้นะครับน้องๆอาจจะถูกกว่าพี่นะเพราะว่าพี่สิทธิพิเศษแค่ 70% เท่านั้นนะครับของน้องๆเนี่ย อาจจะอยู่ประมาณ 90% หรือว่า 80% ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนนี้ประมาณนี้เลย แล้วในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็บอกเลยน้องๆหลายคนก็มีคนถามเข้ามานะครับในส่วนของจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับว่าพี่ผมสามารถหนูสามารถหาในส่วนของชิ้นส่วนเนี่ยจิ๊กซอว์4ปี Free Fire สีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองหาได้จากไหนครับพี่นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็พี่ก็ลงไปหลายคลิปแล้วแหละก็กลัวจะน้องๆจะเบื่อกันนะครับผมเนาะสำหรับวิธีการหาเนี่ยมันจะหาได้เฉพาะในส่วนของตู้ของขวัญ4ปีตัวนี้นั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับตู้กาชาปองนะครับผมเนาะโดยการใช้โทเค็น4ปีตัวนี้นะครับโทเค็น4ปีตัวนี้นะครับหรือว่าชื่อว่าตั๋ววันครบรอบหาได้จากไหนนะครับหาได้ด้วยกันทั้งหมด2ส่วนนะครับในส่วนแรกคือภารกิจนั่นเองนะครับนี่ไม่ว่าจะ login ลงเล่นนะครับสร้างความเสียหายถ่ายรูปคู่กับเอล็อกก็ว่ากันไปนะครับถ่ายรูปคู่กับเอล็อกทำยังไงนะครับผมก็ให้น้องๆนะครับคลิกมาที่ Memory ตัวนี้เลยนะครับนี่ไปขอเซลฟี่ในส่วนของ ตัวละครนั้นๆที่อยู่ในโหมดนั่นเองก็พี่เคยสอนแล้วแหละเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปเก่าไว้ให้ละกันนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างที่2นะครับผมเนาะในส่วนของการหาโทเค็นก็คือง่ายๆเลยลงไปหานะครับมันจะ drop ตาม map ในแผนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในโหมดของโหมดทั่วไปนะครับหรือว่าโหมดจัดอันดับนะครับมีหมดเลยนะครับผมเนาะโอเคแล้วมันหายังไงต่อนะครับพี่อย่างเช่นพี่มี23โทเค็นนะครับเราจะกดหมุนได้เลยไม่ว่าจะทีละ5ลูกหรือว่า1ลูกก็ได้นะครับนี่อู้สีฟ้าอย่างเดียวเลยว่ะทุกคนนี่เห็นไหมเราจะได้ในส่วนของโทเค็นนะครับมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพี่จะหมุนทั้งหมดเลยที่พี่มีนะครับดูซิว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับผมนี่ของรางวัลมันก็แตกต่างกันไปนะครับในส่วนของสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับบอกแล้วว่ากิจกรรมนี้เป็นของสายฟรีเล่นง่ายจริงๆนะครับไม่ยากเลยนะครับทุกคนนี่กดข้ามไปโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมกดข้ามไปมาดูกันในส่วนของ5ลูกสุดท้ายนะครับผมนี่เปิดออกมาประมาณนี้เลยนะครับนี่น้องๆก็ได้โทเค็นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อไปต่อในส่วนของจิ๊กซอว์น้องๆก็สามารถไปขอของขวัญได้หรือว่าจะส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับผมนี่เราก็กดติ๊กได้เลยนะครับเพื่อเปิดใช้นะครับนี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหามาให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับ พี่ก็กดย้ำๆไปเลยนะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็สีม่วงมีอีกสีนี่ครับผมนี่มันก็จะต่อเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้เลยนะครับทุกคนไม่ยากเลยนะครับแต่น้องๆต้องหาในส่วนของชิ้นส่วนของตัวจิ๊กซอว์ให้ได้ก่อนนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย เมื่อน้องๆครบในส่วนของ48ชิ้นแล้วก็จะได้รับในส่วนของเซตนี้แบบฟรีๆถาวรได้กันแบบยกเซิร์ฟเลยนะครับค่อนข้างที่จะโคตรเท่เลยของสายฟรีโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ตอบคำถามสำหรับน้องๆหลายคนที่มีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นหมัดไฟหรือว่าในส่วนของการหาโทเค็นนะครับเยอะแยะมากมายถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปนี้ครับบ๊ายบาย